กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่านนะครับ รายการ Facebook Live ของผมนี่ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาจันทร์ถึงเสาร์นะครับ วันอาทิตย์ก็อาจจะ ปรับมาเป็นเวลาบ่าย แต่บางสัปดาห์ วันอาทิตย์ก็อาจจะ เริ่มเช้า ด้วยเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากว่าบางสัปดาห์ผมก็อาจจะมีภารกิจ หรือหากว่าภารกิจส่วนตัวผมเนี่ย ลงตัว เพราะบางครั้งต้องมีการปรับอยู่ตลอดเวลาก็อาจจะ ปรับ มาเป็นวันอาทิตย์ก็ เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา เพื่อให้ท่านผู้ชมที่ตื่นเช้าๆนะครับ จะได้มารับชม รายการ Facebook Live ผมนะครับ แต่ท่านผู้ชมที่ตื่นตามปกติทั่วไปก็คือประมาณ แปด หรือ เก้านาฬิกาท่านก็สามารถติดตามรับชม Facebook Live ผมทาง YouTube ได้ โดยสะดวกนะครับ วันนี้ผมก็จะกราบเรียนท่านผู้ชมในประเด็นเรื่องที่เราต้องเอา ฆาตกร และผู้สั่งฆ่า เมื่อ ปี ห้าสาม ฮะ เมษาพฤษภาปี ห้าสาม มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ ถึงแม้จะผ่านไป สิบ ปีนะครับ แต่เรายังมีเวลาอีก สิบ ปีนะฮะ แน่นอนครับ สิบ ปีนี่ไม่นานเลย เพราะว่า สิบ ปีผ่านไปแล้วเนี่ย เงียบหายไปในสายลม ไม่สามารถจับต้องลูบคลำ ผู้ฆ่าและผู้สั่งฆ่ามาลงโทษให้ได้ ก็เห็นชัดๆกันอยู่ครับ ก็คือทหารนั่นแหละครับ ทหารในกองทัพไทยนั่นนะฮะ ในสมัยรัฐบาลพิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณสอชนะฮะ เป็นคนดำเนินการฆ่าประชาชนนะและศพแรกที่ผมเรียนก็คือว่าเกิดขึ้นณเวลา บ่ายสองบ่ายสามโมงที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการเกรียงไกรคำน้อย ไม่มีการต่อสู้ด้วยอาวุธนะฮะ แล้วก็รวมทั้ง มีน้องนักข่าวผู้หญิงนะครับ ท่านหนึ่งที่ทำไลฟ์สด ท่านชี้เห็นรูกระสุนนะที่ทะลุ บานเปิด บานประตูเปิดเข้าที่นั่งคนขับของเขาอ่ะเขาชี้ชัดเลยและเขาบอกเลยนะครับว่าเป็นกระสุนโลหะอย่างแน่นอน เพราะนั้นก็คือกองทัพในสมัยรัฐบาลพิสิทธิ์เวชชาชีวะสอช ในสมัยรัฐบาลพิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ นายกรัฐมนตรีพิสิทธิ์เวชชาชีวะรองนายกรัฐมนตรีสุเทพเทือกสุบรรณรวมทั้งผู้บัญชาการฐานบก ฐานเรือฐานอากาศนะฮะปลัดกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องมีส่วนรับผิดชอบทั้งสิ้นนะครับ คราวนี้เนี่ยจนมาถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับเราเดินเรื่องมาตามลำดับเนี่ย ก็โดยหลักกฎหมายนะครับ โดยหลักกฎหมายเขาก็บอกว่า เป็นเรื่องที่ดำเนินการไปตามหน้าที่ในราชการ เพราะต้องส่งเรื่องไปที่ปปช. เพราะฉะนั้นที่ศาลชั้นต้นก็ดีอุทธรณ์ก็ดีฎีกาก็ดีเนี่ยที่ท่าน เ, เรียกเขาเรียกอะไรนะฮะยกฟ้อง ในแง่ของเขตอำนาจศาลเท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้พิจารณาในตัวเนื้อหาของคดีเนื้อความของคดีคือท่านบอกว่าเนี่ย ดำเนินการในฐานะที่เป็น ข้าราชการการเมืองหรือเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นต้องส่งเรื่องไปที่ศาล อาญา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยศาลอาญานักการเมืองอะนะครับก็คือต้องไปตั้งตั้งเรื่องที่ปปชและปปชก็ปัดตกฮะ ปัดตกสองครั้งเลยนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ย ญาติผู้เสียชีวิตนี้นะครับก็มีหลักฐานว่ามีนายฐานนายโน้นนายนี้สังกัดเหล่าโน้นเหล่านี้ดำเนินการสังหาร ครอบครัวเขาก็ไปยื่นยื่นเรื่องต่อศาลทหารนะฮะตามหลักเกณฑ์นี่ท่านก็ยกฟ้องมานะครับคราวนี้วันนี้เนี่ยผมเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองท่านหนึ่งผมต้องกราบท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับก็คือท่านอาจารย์สมลักษณ์จัดกระบวนพล ท่านเป็นอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกานะฮะ เพราะทางกฎหมายนี่ท่านประกอบวิชาชีพเนี่ยมาโดยตลอด อาชีพของท่านนะโดยตลอดเวลาอันยาวนานของท่านเพราะฉะนั้น ประสบการณ์ ความอย่างลากลึกความรู้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ท่านรู้ลึกและรู้กว้างฮะแล้วก็มี มีประสบการณ์ในการประสานกับรูปธรรมที่เป็นจริงมาเยอะแยะไปหมดตลอดชีวิตท่านเนี่ยแล้วต่อมาท่านก็ยังเป็นกรรมการปปชอีกเพราะฉะนั้นท่านรู้ดีนะฮะปปชรับหรือไม่รับอย่างไรด้วยเหตุผลอะไร ตามกฎหมายได้อย่างไรและขณะนี้ท่านเป็นอาจารย์พิเศษ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพราะฉะนั้นผมดีใจมากเลยที่ท่านเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์มติชน ก็ขออนุญาตท่านท่านผู้ชมของผมนะฮะ ไปเปิดดูในมติชนแล้วก็อ่าน แล้วควรจะต้องปริ้นออกมาแล้วเก็บเอาไว้นะฮะเก็บเอาไว้เป็น เป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญอย่างสูง ภายใต้ภาวะการที่ญาติมิตรรวมทั้งพี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศที่เขาเศร้าสลดต่อการที่กองทัพไทยสามเหล่าทัพโดยสอชโดยรัฐบาลพิสิทธิ์เวชชาชีวะสั่งการออกมาให้ฆ่าประชาชนกลางเมืองคุณอาจจะใช้ชื่อไพเราะขอคืนพื้นที่กระชับวงล้อมกระชับพื้นที่อะไรก็แล้วแต่ แต่ ผลสำลิดหรือ รูปธรรมที่ปรากฏเป็นจริงขึ้นก็คือทหารเนี่ยใช้อาวุธสงครามเนี่ยฆ่าประชาชนทหารเนี่ยหกหมื่น หกหมื่นเจ็ดพันนะฮะใช้งบประมาณ สามพัน ล้านนะครับแล้วใช้กระสุนประมาณ สองแสน นัดนะครับแล้วกระสุน เล็งยิง สองพัน กว่านัดกระสุนสไนเปอร์เนี่ย ประมาณห้าร้อยนัดนะครับโดยอ้าง แบบโกหกนะฮะโดยอ้างแบบโกหกว่ามีชายชุดดำมีกองกำลังติดอาวุธชายชุดดำซึ่งมันไม่มีผมยืนยันว่าไม่มีท่านอาจารย์สมลักษณ์เขียนอย่างนี้นะฮะผมขออนุญาตที่จะใช้เวลา ท่านผู้ชมในวันนี้เนี่ยตลอดรายการผมโดยการอ่านเอกสารของอาจารย์สมลักษณ์จัดกระบวนพลให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับท่านเขียนงี้นะฮะ พาดหัวของมติชนนะคดีเก้าสิบเก้าศพมีผลกระทบต่อประวัติศาสตร์การเมืองไทย นะเขียนโดยอาจารย์สมลักษณ์จัดกระบวนพลนะครับ คนไทยส่วนใหญ่คงจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือน พฤษภาปี ห้าสาม คือเมื่อประมาณสิบปีล่วงมาแล้วในกรณีที่ผู้มีอำนาจบริหารประเทศขณะนั้นมีคำสั่งสลายการชุมนุม ของนปชวงเล็บคนเสื้อแดง หรือขอคืนพื้นที่โดยใช้กำลังทหารพร้อมอาวุธที่ใช้ในราชการสงคราม และผลแห่งการนี้มีผู้ชุมนุมบาดเจ็บและถึงแก่ความตายเป็นจำนวนมากเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน ห้าสาม มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบหก ราย เป็นผู้ชุมนุม ยี่สิบเอ็ด ราย เจ้าหน้าที่ทหาร ห้า ราย แต่นายกรัฐมนตรีขณะนั้นและรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้อำนวยการสอช ได้ทราบถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วขีดเส้นใต้นะนายกและรองนายกทราบถึงความเสียหายแล้ว อาจารย์เขียนต่อแต่ก็หาได้มีคำสั่งให้ระงับ คือรู้แล้วว่ามีการยิงคนตายแต่ไม่ แต่ไม่ได้มีคำสั่งนะฮะ แต่ก็หาแต่ก็ หาได้มีคำสั่งให้ระงับหรือเปลี่ยนแปลงการดำเนินการตามคำสั่งดังกล่าวแต่อย่างใดไม่ นี่เป็นภาษากฎหมายนะฮะ และต่อมาในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ห้าสาม ถึง สิบแปด พฤษภาคม ห้าสาม ก็ยังมีการใช้กำลังทหาร กับผู้ชุมนุมตามคำสั่งของบุคคลทั้งสอง และมีผู้ถึงแก่ความตายตามคำสั่งดังกล่าวตลอดมา ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ห้าสาม สมาชิกวุฒิสภาจึงอาสาเป็นตัวแทนหาข้อตกลงเพื่อไม่ให้มีการเสียชีวิตเพิ่มขึ้น ผู้ร่วมชุมนุมยอมเจรจาและยอมรับยอมรับ มีการตกลงเงื่อนไขที่จะยุติการชุมนุมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ห้าสาม ผู้ร่วมชุมนุมยอมเจรจาและยอมรับข้อเสนอของวุฒิสมาชิกมีการตกลงเงื่อนไขที่จะยุติการชุมนุม นะฮะยอมรับแล้วนะฮะมีการตกลงนะฮะเงื่อนไขที่ยุติการชุมนุมนะฮะแต่ ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ห้าสาม เวลาประมาณ สามนาฬิกา นายกรัฐมนตรีขณะนั้นสั่งการให้สช.ดำเนินการขอคืนพื้นที่รอบสวนลุมพินีราชประสงค์และพื้นที่ใกล้เคียง โดยยินยอมให้เจ้าที่ทหารใช้อาวุธปืนและกระสุนจริงเป็นเหตุให้ผู้ร่วมชุมนุมถึงแก่ความตายเป็นจำนวนมาก ความสูญเสียดังกล่าว จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการชำระสะสางให้กระจ่าง เพื่อวางแนวบรรทัดฐานในการที่ผู้บริหารประเทศจะมีคำสั่ง ในการดำเนินการสลายการชุมนุม ซึ่งอาจจะมีขึ้นในอนาคตและตราบใดที่ยังไม่มีการกระทำได้ชัดแจ้ง ตราบใดที่ยังไม่มีการกระทำได้ชัดแจ้ง ความปรองดองก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ในสังคมไทย ความเคลือบแคลงที่ยังอยู่ในหัวใจของคนไทยส่วนใหญ่น่าจะมีสาระสำคัญในข้อต่อไปนี้ หนึ่ง คำสั่งของผู้บริหารชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ สิ่งที่ต้องนำมาพิจารณาก็คือก ผู้ร่วมชุมนุมและผู้แทนวุฒิสภามีการตกลงตามเงื่อนไขว่าจะยุติการชุมนุมโดย ผู้บริหารที่มีคำสั่ง รับรู้เรื่องนี้แล้ว เหตุใดจึงมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ทหารดำเนินการสลายชุมนุม กอไก่นะขอ เวลาที่ทำการสลายชุมนุมเป็นยามวิกาลสามนาฬิกา แสดงเจตนาพิเศษคือความตายของผู้ร่วมชุมนุม ของผู้มีคำสั่งและผู้ปฏิบัติตามคำสั่งในวงเล็บเจ้าหน้าที่ทหารหรือไม่ นี่เป็นการแสดงเจตนาพิเศษหรือไม่ ขอให้พิจารณาคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดสามแปดทับสองสี่เก้าหนึ่ง ประกอบการพิจารณาดังนี้ ในวงเล็บ ในเครื่องหมายคำพูดขอประทานอภัย ในเครื่องหมายคำพูด นายตำรวจผู้บังคับบัญชาสั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชาให้จับผู้ร้าย ถ้าจับเป็นไม่ได้ก็ให้จับตายคำสั่งดังกล่าวนี้ผู้กระทำตามคำสั่งควรรู้ว่า คำสั่งให้ฆ่าหรือจับตายผู้อื่น แม้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ร้าย ก็มิอาจกระทำได้ มิอาจกระทำได้ถ้าผู้ถูกกล่าวหามิได้ต่อสู้ ปิดเครื่องหมายคำพูดครับ คำพิพากษาศาลฎีกาฉบับนี้วางหลักว่าคำสั่งนายตำรวจผู้บังคับบัญชาไม่ชอบ เนื่องจากการจับกุมผู้กระทำผิด ที่เขาไม่ได้ต่อสู้เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะต้องจับกุมและสอบสวนเพื่อนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมศาลเท่านั้นที่จะเป็นผู้พิพากษาโทษ ศาลเท่านั้น ที่จะเป็นผู้พิพากษาโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร ไม่มีอำนาจในการสั่งลงโทษเองคำสั่งให้จับตายจึงเป็นคำสั่งที่ผิดกฎหมายครับ คำสั่งให้จับตายจึงเป็นคำสั่งผิดกฎหมาย และผู้ปฏิบัติตามตำรวจหรือทหารก็มีความผิดเพราะรู้ว่าผู้ออกคำสั่งไม่มีอำนาจออกคำสั่งดังกล่าวแต่อย่างใด คอควาย อาวุธที่ใช้ในการสลายการชุมนุมคืออาวุธที่ใช้ในรัชกาลสงครามซึ่ง มิใช่เป็นแผนการสลายการชุมนุมที่ถูกต้องตามหลักกฎหมายและหลักสากล ตัวอย่างเช่น การชุมนุมของพันธมิตรเสื้อเหลืองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นใช้แผนกรกฎสี่สิบแปดคือต้องเริ่มต้นประกาศให้ผู้ชุมนุมถอย ถ้ายังไม่ปฏิบัติตามก็ต้องใช้ น้ำฉีดถ้ายังไม่ถอยอีกจึงใช้กระสุนยางหรือแก๊สน้ำตา ในการสลายการชุมนุมของพันธมิตรเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีการใช้อาวุธเลย จึงเป็นการปฏิบัติที่ชอบด้วยกฎหมายในวงเล็บ ศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีคำพิพากษายกฟ้องคดีแดงที่อมอทสองทับสองห้าหกหนึ่ง ของคณะกรรมการปปชเป็นโจทก์ฟ้องอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีพลเอกชวลิตยงใจยุทธพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโท สุชาติเหมือนแก้วอดีตผู้บังคับการ ตำรวจนครบาลตามประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งห้าเจ็ดปิดวงเล็บ สอง สาเหตุที่ผู้บริหารประเทศอ้างว่าจำเป็นต้องใช้อาวุธปืนและกระสุนปืนที่ใช้ในราชการสงครามมีหรือไม่ ขอให้พิจารณาข้ออ้างดังนี้กไก่ ผู้ร่วมชุมนุมมีอาวุธและใช้อาวุธ กรณีกรณีนี้จำเป็นต้องอ้างคำพิพากษาของศาลอาญากรุงเทพใต้ ในการไต่สวนชันสูตรพลิกศพของนายสุวรรณศรีรักษาในอัธใจชุมจันทร์ในมงคลเข็มทองในนางสาวกมลเกตอัคฮาต นายรบสุขสถิตนายอัครเดชขันแก้วซึ่งถูกยิงเสียชีวิตในวัด ปทุมวนาราม วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าห้าสาม โดยศาลวินิจฉัยว่าเครื่องหมายคำพูด สำหรับประเด็นการตรวจ คราบเขม่าวดินปืนบนนิ้วมือผู้ตายเห็นว่า ผลตรวจของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมได้เข้าไปตรวจสอบเขม่าวดินปืนของผู้ตายหกศพเป็นหน่วยงานแรกการตรวจได้บันทึกและแสดงวิธีการจัดเก็บตัวอย่างละเอียด ผล วิทยาศาสตร์จึงมีน้ำหนักน่าเชื่อถือมากกว่า พอถอ น่าจะหมายถึงพิสูจน์หลักฐานนะฮะ เชื่อว่ามือทั้งสองข้างของผู้เสียชีวิตทั้งหกศพไม่มีคราบเขม่าวดินปืนและไม่เกี่ยวข้องกับการใช้อาวุธปืน ปิดเครื่องหมายคำพูด ขอไข่ที่อ้างว่ามีชายชุดดำอยู่ในที่ชุมนุมศาลมีคำวินิจฉัยว่า เปิดเครื่องหมายคำพูด ส่วนประเด็นที่อ้างว่ามีชาย ในที่เกิดเหตุ หมายถึงศาลเห็นว่านะครับ ทหารสังกัดกองพันทหารราบที่สองเบิกความว่าเห็นชายสองคนที่ตมรถไฟฟ้า บี ที เอส ใช้ปืนยิงมานั้น เห็นว่าขณะเกิดเหตุเป็นช่วงเวลา มีผู้สื่อข่าวทั้งไทยและต่างประเทศจำนวนมากแต่ไม่มีภาพชายชุดดำแม้แต่ภาพเดียว และไม่ เจ็บจากการยิงถูกจากการถูกยิงต่อสู้ คำเบิกความมีพิรุธน่าสงสัย นี่ศาลท่านเขียนนะคำเบิกความ มีพิรุธน่าสงสัย ประกอบกับเจ้าหน้าที่ทหารที่ประจำการอยู่ใกล้กันยังเบิกความว่าไม่พบใครอยู่ในบริเวณดังกล่าวจึงไม่ได้ใช้ปืนยิง ไม่พบใครในบริเวณดังกล่าวจึงไม่ได้ใช้ปืนยิง ศาลท่านเขียนต่อนะฮะถ้ามีชายชุดดำยืนอยู่จริง คงไม่ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทหารต่อสู้เพียงลำพังถึง สี่สิบ นาที คงต้องเข้าเหลือสนับสนุนทั้งทหารที่ประจำการบนรถไฟฟ้า บี ที เอส เบิกความยอมรับว่า มาปฏิบัติหน้าที่ ไม่มีชายชุดดำในวัดปทุมวนาราม ไม่มีชายชุดดำในวัดปทุมวนารามครับท่านผู้ชมครับ จึงไม่ได้ใช้ปืนยิงต่อสู้ แสดงว่าพยานที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐให้การขัดแย้งกันเองจึงไม่มีน้ำหนักน่าเชื่อถือปิดเครื่องหมายคำพูด หากจะมีผู้โต้แย้งว่าคำพิพากษาของศาลข้างต้น เฉพาะเหตุการณ์ในวัดปทุมวนารามในส่วนอื่นในการชุมนุมอาจจะมีผู้ใช้อาวุธหรือมีชายชุดดำอยู่ด้วย กรณีนี้คำตอบก็คือควรจะยื่นคำร้องให้ศาลไต่สวนชันสูตรพลิกศพเสียทุกคดี นะอาจารย์สมรักษ์บอกว่าต้องไต่สวนพลิกศพนะชันสูตรพลิกศพทุกคดี ต่อนะครับที่เจ้าที่ทหารใช้อาวุธปืนที่ใช้ในราชการสงครามยิงใส่ประชาชนทำให้ผู้ถูกยิงถึงแก่ความตาย จะได้มีคำตอบที่หนักแน่นมั่นคงปราศจากข้อสงสัยใดๆ และจากการไต่สวนของศาลดังกล่าว ยังทำให้คนไทยได้ทราบแน่ ถึงสาเหตุการตายและผู้ทำให้ตาย โดยศาลวินิจฉัยว่าเครื่องหมายคำพูด ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าผู้ตายที่หนึ่งและ สามถึงหก ถึงแก่ความตายเพราะถูกยิงด้วยกระสุนความเร็วสูงจุดสองสามสามหรือ ห้าจุดห้าหก จากเจ้าพนักงานซึ่งเป็นทหารสังกัดกองพันจู่โจม กรมรบพิเศษที่สามค่ายเอราวัณ ทหารสังกัดกองพันจู่โจมกรมรบพิเศษที่สามค่ายเอราวัณ ที่ประจำการอยู่บนรถไฟฟ้า บี ที เอส และผู้ตายที่สองถึงแก่ความตายเพราะถูกยิงด้วยกระสุนปืน ความเร็วสูงขนาดจุดสองสามสามหรือ ห้าจุดห้าหก มม จากเจ้าพนักงานซึ่งเป็นทหารสังกัดกองพันทหารราบที่สอง กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ที่ประจำการอยู่บนถนนพระรามที่หนึ่งปิดเครื่องหมายคำพูด การที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามีบทบัญญัติให้มีการยื่นคำร้องให้ศาลได้ไต่สวนชันสูตรพลิกศพก็เพื่อจะได้ทราบว่าผู้ตายเป็นใครใครเป็นผู้ทำให้ตายและตายด้วยสาเหตุใดนั่นเอง คอหากมีการยื่นคำร้องให้ศาลไต่สวนชันสูตรพลิกศพผู้ตายรายอื่นๆ ที่อาจพบมีรอยเขม่าวดินปืนอยู่ที่มือผู้ตายในกรณีมีคนมีความสงสัยว่าผู้ชุมนุมบางส่วน อาจมีอาวุธติดตัวเข้าไปในที่ชุมนุม ผู้สั่งการและปฏิบัติตามคำสั่งสลายการชุมนุมจะใช้อาวุธในการทำลายบุคคลเหล่านั้นได้หรือไม่ลองพิจารณาคำพิพากษาศาลแพ่งคดีแดงที่ สองห้าสองหนึ่งทับสองห้าสองสาม คำสั่งคุ้มครองชั่วคราวระหว่างนายจตุพรพรหมพันธ์โจทก์นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับพวกจำเลยมีใจความสำคัญว่า ในเครื่องหมายคำพูดหากจำเลยทั้งสองกระทำการใดๆในการขอคืนพื้นที่หรือสลายการชุมนุมของผู้ร่วมชุมนุมต้องดำเนินการเท่าที่จำเป็น คำนึงถึงความเหมาะสม และมีลำดับขั้นตอนตามหลัก สากลที่ใช้ในการสลายการชุมนุม ของประชาชนทั้งตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ห้าสิบแปด มาตรา สิบเจ็ด ยกเว้นให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชกำหนดนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ ไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งทางอาญาและทางวินัยแต่ต้องกระทำการโดยสุจริตไม่เลือกปฏิบัติและไม่เกินสมควรแก่เหตุหรือไม่เกินกว่ากรณีจำเป็น ปิดเครื่องหมายคำพูด และตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางการเมือง รัฐบาล หน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องตระหนักว่าการใช้กำลัง และอาวุธในวงเล็บ force and firearm ปิดวงเล็บควรเป็นไปอย่างจำกัดโดยวางหลักว่าถ้าเป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่ไม่ก่อให้เกิดความรุนแรง unlawful but non-violent เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องหลีกเลี่ยงการใช้กำลัง หรือหากไม่สามารถหลีกเลี่ยงการใช้กำลังได้ให้ใช้เพียงเท่าที่จำเป็น ถ้าเป็นการชุมนุมที่ก่อให้เกิดความรุนแรงในวงเล็บ violent assembly เจ้า เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้อาวุธได้หากไม่สามารถใช้มาตรการอื่นที่อันตรายน้อยกว่านั้นได้ เมื่อสรุปหลักกฎหมาย เช่นพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สี่สิบแปด ทั้งประกาศที่เกี่ยวข้องตลอดจนคำวินิจฉัยของศาล รวมทั้งหลักสากลในการสลายการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิ ทางการเมือง พอจะชี้ได้ว่าไม่มีกฎหมายฉบับใดในประเทศไทย หรือหลักการสากล รวมทั้งกฎหมายของบางประเทศเช่นฝรั่งเศสเยอรมัน ที่บัญญัติให้ ผู้มีคำสั่งสลายการชุมนุมและผู้ปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวพกพาอาวุธติดตัวเข้าไปในที่ชุมนุม โดยเฉพาะอาวุธที่ใช้ในราชการสงคราม น่าจะเป็นการสมเกินสมควรแก่เหตุ น่าจะเป็นการเกินสมควรแก่เหตุและเกินกว่ากรณีจำเป็น เพราะผู้ถึงแก่ความตายไม่มีอาวุธ กรณีนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องผ่านกระบวนการพิจารณาของศาลเพื่อหาบุคคลผู้กระทำความผิด มารับผิดชอบการทำที่เกิดขึ้นแต่เมื่อการดำเนินการต่อแต่เมื่อมีการดำเนินการเพื่อนำคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แต่ก็มีข้อจำกัด เกี่ยวกับอำนาจศาลกล่าวคือเมื่อพนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษเป็นโจทยื่น ฟ้องอดีตนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลยที่หนึ่ง ที่สองฐานร่วมมือ ร่วมมือกันก่อหรือใช้ให้ผู้อื่น กระทำการฆ่า ใช้ผู้อื่นกระทำการฆ่า ผู้อื่นโดยเจตนาตามมาตราสองแปดแปดประกอบมาตราแปด ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ ที่ศาลอาญาศาล พิพากษายกฟ้องโดยวินิจฉัยว่าจำเลยทั้งสองกระทำการตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไม่ได้กระทำการตามมาตราสองแปดแปดประกอบมาตราแปดสิบ แปดสาม แปดสี่ ตามที่โจทก์ ฟ้องคดี จึงอยู่ในอำนาจการไต่สวนของกรรมการปปช ซึ่งผู้เขียนไม่เห็นด้วย ดังเหตุผลที่ว่าการทำของจำเลยเป็นกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบท และความผิดตามมาตราสองแปดแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ไม่อยู่ในอำนาจไต่สวนของปปช นี่ท่านอาจารย์เขียนไว้นะครับ ซึ่งผู้เขียนไม่เห็นด้วย ดังเหตุผลที่ว่าการกระทำของจำเลยเป็นกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบท และความผิดตามมาตราสองแปดแปด ประกอบแปดสิบ แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ไม่อยู่ในอำนาจไต่สวนของปปช โจทก์จึงฟ้อง จำเลยทั้งสองที่ศาลอาญาได้คดีนี้โจทก์อุทธรณ์และฎีกาศาลอุทธรณ์และฎีกาพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นแต่คำพิพากษาศาลฎีกาได้วินิจฉัยเพิ่มเติมว่า และให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรับพิจารณา พิพากษาคดีอาญาสำหรับการทำอันเป็นกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบทและบทใดบทหนึ่งอาจจะอาจและบทใดบทหนึ่งอยู่ในอำนาจ ของและบทใดบทหนึ่งอยู่ในอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง โดยให้รับ พิจารณาพิพากษาข้อหาความผิดบทอื่นตามที่โจทก์ฟ้องจำเลยทั้งสองในข้อหาฐานเป็นผู้ก่อหรือใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิด ข้อหาฆ่าคนตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด แปดศูนย์ แปดสามแปดสี่ ไว้ด้วย ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สองห้าศูนย์ วงเล็บสอง และ สองเจ็ดห้า วรรคหนึ่ง ซึ่งใช้บังคับขณะเกิดเหตุและพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พศ สองห้าสี่สอง มาตรา สิบเก้า วงเล็บสอง หกหก วรรคหนึ่ง เจ็ดศูนย์ กับพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย วิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาตรา เก้า วงเล็บหนึ่ง มาตรา สิบ สิบเอ็ด และ ยี่สิบสี่ ซึ่งใช้บังคับขณะเกิดเหตุ ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาข้างต้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่สองแปดแปด สี่สองแปดเก้า ทับ สองห้าหกศูนย์ มีความมีหมายความว่าศาลยังไม่ได้วินิจฉัย จำเลยทั้งสองกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ยังไม่ได้วินิจฉัยนะครับ เพราะศาลฎีกายกฟ้องเฉพาะข้อกฎหมายว่าฟ้องผิดศาล ต้องไปฟ้องศาลที่มีอำนาจ พิจารณาพิพากษาคดีนี้ ก็คือศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาตรา ยี่สิบสี่ ซึ่งบัญญัติว่าในการฟ้องคดีอาญาสำหรับผู้กระทำการ สำหรับการกระทำในการฟ้องคดีอาญาสำหรับการกระทำอันเป็นกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบท และบทใดบทหนึ่งอยู่ในอำนาจของศาลให้ศาลรับพิจารณาพิพากษาข้อความ ให้ให้ศาลรับพิจารณาพิพากษาข้อหาความผิดบทอื่นไว้ด้วย ปิดเครื่องหมายคำพูดปัญหาที่ต้องนำมาพิจารณาในกรณีนี้ยังมีอยู่ก็คือก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นวันที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาคดีนี้ก่อน สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ คณะกรรมการปปชมีมติให้ข้อกล่าวหา จำเลยทั้งสองตามประมวลอาญาหนึ่งห้าเจ็ดตกไปเป็นผลให้ไม่มีข้อหาของจำเลยตามหนึ่งห้าเจ็ดขึ้นสู่การพิจารณาพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ดังนั้น ข้อกล่าวหาตามประมวลอาญามาตรา สองแปดแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ ไม่อาจขึ้นสู่การพิจารณาพิพากษาของศาลไปด้วยเพราะการกระทำตามกฎหมายที่อยู่ในอำนาจของศาลฎีกา ได้ถูกคณะกรรมการปปชมีมติให้ตกไปเสียแล้ว ครั้นญาติของผู้ตายไปยื่นฟ้องเจ้าหน้าที่ทหาร ผู้ใช้อาวุธปืนที่ใช้ในรัชกาลสงครามยิงเข้าไปในกลุ่มผู้ชุมนุม อันเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากซึ่งคดีนี้ต้องฟ้องที่ศาลทหารอัยการศาลทหารก็มีคำสั่งไม่ฟ้องคดีนี้ไปแล้ว เพราะคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหกแปดหนึ่งทับสองห้าหนึ่งห้า มีคำวินิจฉัยเป็นแนวบรรทัดฐานไว้ว่าคดีที่ราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยซึ่งเป็นนายทหารประจำการเป็นจำเลย อยู่ในอำนาจของศาลทหาร แต่ท่ามกลางบรรยากาศที่มืดมนในการที่หยิบยื่น ความยุติธรรมให้แก่ผู้เสียชีวิตตลอดจนบิดามารดาและบุตรของบุคคลเหล่านั้นซึ่งรอคอยมาเป็นเวลาถึงสิบปีเศษก็ยังพอมีแสงสว่างอยู่บ้าง อาจารย์สมลักษณ์นะฮะท่านให้แสงสว่างนะครับ ขออนุญาตต่อนะจึงควรกลับมาพิจารณาคำวินิจฉัยของศาลฎีกา ที่วินิจฉัยว่าการทำของจำเลยเป็นกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบทนั้นเกิดขึ้นในขณะที่รัฐธรรมนูญปี สองห้าห้าศูนย์ ใช้บังคับอยู่และได้อ้างบทบัญญัติของมาตรา สองเจ็ดห้า ไว้ จึงเห็นว่า ยังพอมีหนทางที่จะนำคดีขึ้นสู่ศาลโดยใช้วิธีการตามคำพิพากษาฉบับนี้ โดยอาศัยมาตรา สองเจ็ดห้า วรรคสี่ วรรคห้า คือ ผู้เสียหายจากการกระทำควรยื่นคำร้องต่อที่ประชุมใหญ่ ยื่นคำร้องต่อที่ประชุมใหญ่นะฮะศาลฎีกานะฮะท่านอาจารย์สมลักษณ์เนี่ย ท่านกรุณาชี้ทางสว่างไสวไว้ให้นะยื่นคำร้องต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเพื่อขอให้ตั้ง ผู้ไต่สวนอิสระตามมาตรา สองเจ็ดหก เพราะคณะกรรมการปปชดำเนินการไต่สวนแล้วเห็นว่าไม่มีมูลความผิดและการกระทำของจำเลยทั้งสองไม่มีมูลความผิดตามประมวล อาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดและเมื่อผู้ไต่สวนอิสระได้ดำเนินการไต่สวน นี่ท่านอาจารย์สมลักษณ์ชี้ต่อนะครับและเมื่อผู้ไต่สวนอิสระได้ดำเนินการไต่สวน หาข้อเท็จจริงและสรุปสำนวนพร้อมทำความเห็นแล้วถ้าเห็นว่าข้อกล่าวหามีมูล ผู้ไต่สวนจะส่งสำนวนและความเห็นไปยังอัยการสูงสุดเพื่อยื่นฟ้องคดี ต่อศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อไป วงเล็บมาตรา สองเจ็ดหก วรรคสาม คดีนี้เป็นคดีสำคัญซึ่งมีเจ้าที่ของรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารอดีตนายกและอดีตรองนายกซึ่งเป็นผู้ออกคำสั่งขอคืนพื้นที่ นำมาซึ่งการปฏิบัติการใช้อาวุธที่ใช้ในราชการสงครามของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร ตามคำวินิจฉัยของศาล คดีไต่สวนชันสูตรพลิกศพในพันคำกองและหกศพในวัดปทุม ในวงเล็บนะครับ ตลอดจนฝ่ายตุลาการ หากไม่ได้มีคำวินิจฉัยของศาลให้แจ้งชัดแล้วก็อย่าหวังเลยว่าจะมีการปฏิรูปประเทศ และ กระบวนการปกปรองดองตามนโยบายของรัฐบาลจะสำเร็จ ยิ่งกว่านั้นหากศาลได้มีคำพิพากษาออกมาก็จะเป็นแนวบรรทัดฐานของผู้ที่จะเข้ามาบริหารประเทศและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งหลายต่อไป หากผู้มีคำสั่ง และผู้ปฏิบัติตามคำสั่งที่ยินยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม อย่างถูกต้องไม่ว่าท่านจะต้องรับผิดตามคำพิพากษาของศาลหรือไม่ก็ตาม ก็ถือได้ว่าท่านมีคุณต่อประวัติศาสตร์การเมืองไทย ทั้งยังจะเป็นการอนุเคราะห์แก่ดวงวิญญาณทั้ง เก้าสิบเก้า ศพให้ไปสู่สุคติ จะเป็นผลทำให้ท่านผู้กระทำการทั้งหลายตลอดจนครอบครัวไม่มีบาปติดตัวไปทั้งภพนี้และภพหน้าอาจารย์สมลักษณ์จัดกระบวนพลอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาและกรรมการปปช อาจารย์พิเศษคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผมก็ขออนุญาตกราบ ขอบพระคุณท่านอาจารย์สมลักษณ์จัดกระบวนพลเป็นอย่างสูงและขอบพระคุณหนังสือพิมพ์มติชนที่นำมาเผยแพร่ ผมขออนุญาตที่จะสรุปประมวลนะฮะ คือท่านชี้ไว้ว่า ก็ยังพอมีแสงสว่างนะครับ จึงควรกลับมาพิจารณาคำวินิจฉัยของศาลฎีกาที่วินิจฉัยว่าการทำจำเลยเป็นกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบท ในขณะนั้นมีรัฐธรรมนูญสองห้าศูนย์ใช้บังคับอยู่และอ้างบทมาตราของสองเจ็ดห้าไว้ จึงเห็นว่ายังพอมีหนทาง ยังพอมีหนทางที่นำคดีขึ้นสู่ศาลโดยใช้วิธีการตามคำพิพากษาฉบับนี้โดยมาตรา สองเจ็ดห้าวรรคสี่วรรคห้าคือ ผู้เสียหายจากการกระทำ ควรยื่นคำร้องต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา ผู้เสียหายจากการทำควรยื่นคำร้องต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเพื่อขอให้ตั้งผู้ไต่สวนอิสระตามมาตราสองเจ็ดหก เพราะกรรมการปปชดำเนินการไต่สวนแล้วเห็นว่าไม่มีมูลความผิดนะฮะ การทำของจำเลยทั้งสองไม่มีมูลความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด คราวนี้เมื่อผู้ไต่สวนอิสระก็คือที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกานะฮะ ได้ดำเนินการไต่สวนหาข้อเท็จจริงและสรุปสำนวนพร้อมทำความเห็นแล้วถ้าเห็นว่าข้อกล่าวหามีมูล ผู้ไต่สวนหมายถึงที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกานะครับ ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาท่านจะตั้งผู้ไต่สวนอิสระขึ้นมานะครับ นะฮะผู้ไต่สวนก็จะส่งสำนวนถ้าเห็นว่า มีมูลผู้ไต่สวนจะส่งสำนวนและความเห็นไปยังอัยการสูงสุดเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อไป ก็คือให้ผู้เสียหายเนี่ยยื่นเรื่องต่อที่ประชุม ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาท่านก็จะเมตตาพิจารณาตั้ง ผู้ไต่สวนอิสระผู้ไต่สวนอิสระก็ดำเนินเรื่องไปถ้าท่านเห็นว่ามีมูลท่านก็เดินเรื่องต่อแม้กราบขอบคุณอาจารย์สมรักเป็นอย่างยิ่งเราต้องติดตามเรื่องนี้ต่อไปนะครับเราจะปล่อยให้ วีรชนประชาธิปไตยที่พลีชีพ เพื่อก่อสร้างประชาธิปไตยเพื่อต่อต้านรัฐประหารเนี่ยให้สูญเปล่าในสายลมไม่ได้นะครับเราต้องทวงความยุติธรรมคืนมาให้กับวีรชนประชาธิปไตยของเราท่านผู้ชมครับเวลาในวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ครับขออนุญาตกราบสวัสดีนะครับสวัสดีครับ